สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราพามาดูเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ กระไหลสามสี ก็มีสีแดงสีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ เนื้อกระไหลนะครับ กระไหล กระไหลสามสีนะครับ กระไหลอ่ามาดูกันครับ เนี่ยครับจะ ขุด คุยพื้นผิวนะครับ คุยพื้นผิว เป็นเกล็ดๆนะครับ เป็นยาเกล็ดๆนะครับเนี่ยครับดูครับสีแดงยาแดงเนี่ยเป็นเกล็ดๆนะครับ เป็นเนื้อกระไหลนะครับ เนื้อกระไหลลงยาสีแดงนะครับผมหน้าจะเป็นสีทองนะครับ ห่มจีวรนะครับ ลงยาจีวรสีเหลือง ใบหน้าหลวงพ่อจะเป็นสีทองนะครับผม เนื้อกระไหลนะครับสวยนะครับคุยพื้นผิวด้วย โอ้โห ในส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังเป็น เงาสะท้อนเป็นผิวกระจกเลยนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะมีรูปไก่ชื่อรุ่นว่ารุ่นชนะจนสองห้าหกหกมีรูปไก่ไก่ตัวผู้ยืนนะครับผมแล้วก็มี โค้ดไก่ตอก นะครับ โค้ดไก่ตอกนะครับเป็นโค้ดไก่นะครับ อ่าออกเมื่อ สองห้าหกหกนะครับที่วัดพระธาตุเชิงเขานะครับพระธาตุเชิงเขาเนี่ยครับ จะเขียนว่า พระธาตุเชิงเขา อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ เนี่ยครับหลวงพ่อรวยปาสาธิโก พระธาตุเชิงเขาอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับผม เหรียญใบหน้าหลวงพ่อจะเป็นสีทองนะครับแล้วก็ ยาจีวรสีเหลืองนะครับผมหูห่วงไม่เจาะ สีเดิมจากวัดเลยนะครับ กล่องก็จะเป็นสีฟ้า เนี่ยครับ รูปกล่องนะฮะ เนี่ยรูปกล่องสีฟ้าแบบนี้นะครับ อ่าด้านหน้าของกล่องก็จะชื่อรุ่นชนะจนหลวงพ่อรวยปาสาธิโก พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโกกฐินสองห้าหกหกนะครับผม บูชาจากวัดเลยนะครับ เนี่ยครับต่อมามาดู ยาน้ำเงินนะครับยาน้ำเงินนี่จะกล่องก็จะเป็น กำมะหยี่กล่องฟูกกล่องก็จะเป็นสี ทองนะครับ สีทองนะครับ ฟูกกล่องสีทองอ่าดูยาน้ำเงินนะครับ เนี่ยครับยาน้ำเงิน ยาน้ำเงินก็จะคุยพื้นผิวเช่นเดียวกันนะครับคุยพื้นผิว จะมอง เป็น คุยพื้นผิวเป็นเกล็ดเกล็ดยานะครับ ใบหน้าหลวงพ่อก็จะสีทองนะครับ ส่อง ใบหน้าหลวงพ่อก็จะ เป็นสีทองเข้มนะเป็นสีทองครับ นี่ครับ เนี่ย หูห่วงไม่เจาะเช่นเดียวกัน ลงยาจีวรนะครับ ด้านหลังนะครับดูด้านหลังก็จะมีรูปไก่ รูปไก่ยืนนะครับไก่ตัวผู้ยืน รุ่นชนะจน สองห้าหกหกแล้วก็มีโค้ดไก่นะครับก็จะเป็นเนื้อกระไหล นะครับ รูปลักษณ์เหรียญเป็นรูปไข่คล้ายๆกับเหรียญรุ่น ชนะจนสองห้าห้าหกนะครับเนี่ยครับ ผิวสะท้อนเป็นกระจกตัวหนังสือเป็น สันคมๆนะครับไม่เบลอตัวหนังสือไม่เบลอเป็นสันคมๆรูปไก่ ไก่ก็จะ มองเห็นเม็ดตาคมๆนะครับ แล้วก็จะมี โค้ด รูปไก่ ตอกไว้นะครับ ดูด้านหน้านะครับใบหน้าหลวงพ่อก็ จะเข้ม นะครับ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับ เหรียญแท้ดูง่ายดู ด้วยตาเปล่าก็รู้นะครับผมเนี่ยครับ ยาน้ำเงินผ่านไปครับต่อมา ยาเขียวครับ ยาเขียวกล่องก็จะสีแดงนะครับ เนี่ยครับ กระไหลยาเขียว ชุดสามสี สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับผมสีเขียวกระไหล กล่องลูกฟูกก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพื่อจะ ตัดกันเนี่ยครับ เนี่ยครับ ยาเขียวนะครับ ยาเขียวนี่จะมอง เห็นคุยพื้นผิวนี่ก็จะ มองพอเห็นครับ นี่ครับหูห่วงไม่เจาะ นะครับ ใบหน้าแววตาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะ สีทองนะครับ กระไหล ยาเขียว กระไหลยาเขียวนะครับเหรียญกระไหลยาเขียวนะครับ อ่า นี่ครับลงลงยานะครับ ลงยา นี่ครับสีเขียวดูด้านหลังครับ ด้านหลัง เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะมีรูปไก่ชื่อรุ่นชนะจนสองห้าหกหก แล้วก็มีโค้ดต่อโค้ดไว้ ผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับไม่มี ร่องรอยแล้วก็มีตอก เลขโค้ด อาจจะเป็นโค้ดสามตัวหรือ สี่ตัวแล้วแต่นะครับสร้าง สามพัน สีละ สามพัน ครับสร้างสีละ สามพัน ตามโบชัวนะครับ นี่เลขเลขโค้ดนะครับ นี่ครับ ผมเปิด โบชัวให้ดูนะครับ สร้างสีละ สามพัน กระไหลครับ สร้าง สามพัน ชุดนะครับผม สามพัน ชุด สวยงามครับ เนี่ยครับ โอ้โห ส่วนตัวผมชอบมากครับ ก็มีเนื้อ ถัดไปก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม อย่างเนื้ออัลปาก้าเนี่ยก็ กล่องก็จะเป็นลูกฟูกสีแดงครับ นี่ครับ เนื้ออัลปาก้านี่เป็นผิวกระจกเลยนะครับ เนื้ออัลปาก้าเนี่ยเป็นผิวกระจกเลย นี่ครับ โอ้โห ผิวกระจกวิบวิบ สะท้อนเงาวับเลยนะครับ ด้านหลังก็จะ ผิวเรียบตึงมีรูปไก่นะครับ จะต่อโค้ดไว้ที่ด้านหน้าเหรียญนะครับ ฝั่งซ้ายมือของ รูปหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้โค้ดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีรูปโค้ดไก่อยู่ทาง ฝั่งขวามือของหลวงพ่อนะครับ ผิวเรียบตึงเงาสะท้อนเป็นกระจก เนี่ยครับ ส่องไปหน้าหลวงพ่อเลยครับ เนี่ยครับ เข้มขลังมาก เนี่ย จะเป็น รอย เส้นเกศาหลวงพ่อคมคมชัดชัด เนี่ยครับ สร้างออกมาได้สวยมาก ใบหน้าหลวงพ่อนี่ครับ รอยหยัก รอยหยัก รอยย่น ตัวหนังสือคมคม นี่ครับ เนี่ย พระธาตุเชิงเขา อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เนี่ย ดอกพิกุลนะครับ มีดอกพิกุล ใบหน้าหลวงพ่อก็จะเข้ม เหมือนเหรียญมีชีวิต ใบหน้าหลวงพ่อแววตาหลวงพ่อนี่มองเห็น เข้มขลังมาก เนี่ยครับ ตรงนี้จะเหมือนเป็นตำหนิ แล้วก็ที่ ไหล่หลวงพ่อเนี่ยก็จะเป็น ขีด นะครับ เป็นร่องขีด เนี่ยตรงนี้ครับ เหมือนทำไว้เป็นตำหนิ นี่ครับ สังคติก็จะมี เส้นเลยมานิดนึง นะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิป รีวิววัตถุมงคลต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ